ต่อไปหน้า128 กุสีตวตฺถูนิ อฏฺฐมานิ ภิกขเว กุสีตวตฺถูนิ กตมานิอัฏฐะอิทธ ภิกขเวภิกขุนากัมมังกัตตัพพังโหติ ตัสสะเอวังโหติกัมมังโขเมกัตตัพพังภวิสสติกัมมังโขปนเมกโรนตัสสกายโยกิลมิสสติหันทาหังนิปัจฉามีติโสนิปัจฉตินวิริยังอารภติอปปัตตัสสปัตติยาอนัคคิขตัสสะอธิคมายาอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายาอิทัง ภิกขเวปฐมังกุสีตวตฺถุปุนัจจปรัง ภิกขเวภิกขุนากัมมังกตังโหติตัสสะเอวังโหติอหังโขกัมมังอากาสิงกัมมังโขปนเมกโรนตัสสกายโยกิลันโตหันทาหังนิปัจฉามีติโสนิปัจฉตินวิริยังอารภติอปปัตตัสสปัตติยาอนัตถิคตัสสะอธิคมายาอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายาอิทัง ภิกขเวทุติยังกุสีตวตฺถุปุนัจจปรัง ภิกขเวภิกขุนามัคโคคันตัพโพโหติตัสสะเอวังโหติมัคโคโขเมคันตัพโพภวิสสติมัคคังโขปนเมขัจฉันตัสสกายโยกิลมิสสติหันทาหังนิปัจฉามีติโสนิปัจฉตินวิริยังอารภติอปปัตตัสสปัตติยาอนัตถิคตัสสะอธิคมายาอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายาอิทัง ภิกขเวตติยังกุสีตวตฺถุ เหตุแห่งความเกียจคร้านภิกษุทั้งหลายกุสีตวตฺถุเหตุแห่งความเกียจคร้านมี8ประการกุสีตวตฺถุ8ประการมีอะไรบ้างภิกษุในธรรมวินัยนี้มีงานที่ต้องทำเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราจะต้องทำงานเมื่อเราทำงานอยู่กายจักเมื่อยล้าอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวត្ថุประการที่หนึ่ง ภิกษุทำงานแล้วเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราได้ทำงานแล้วเมื่อเราทำงานกายเมื่อยล้าแล้วอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวត្ថุประการที่สอง ภิกษุต้องเดินทางเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราจักต้องเดินทางเมื่อเราเดินทางกายจักเมื่อยล้าอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวัตถุประการที่สาม ปุนัจจปรัง ภิกขเวภิกขุนามัคโคคโตโหติตัสสะเอวังโหติอหังโขมัคคังอคมาสิงมัคคังโขปนะเมขัจฉโตกายโยกิลันโตหันทาหังนิปัจฉามิติโสนิปัจจตินวิริยังอารปติอปปัตตัสสะปัตติยาอนัตถิคตัสสะอธิคมายะอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายะอิทัง ภิกขเวจัตตุทังกุสีตวัตถุปุนัจจปรัง ภิกขเวภิกขุคามังวานิขมังวาปินดายจรันโตนรปฏิลูคัสสวะปณิตัสสวะโภชนัสสะยาวทัตถังปาริปุริงตัสสะเอวังโหติอหังโคคามังวานิขมังวาปินทายจรันโตนาลัตถังรูคัสสวะปณิตัสสวะโภชนัสสยาวทัตถังปาริปุริงตัสสะเมกายโยกิลันโตอกัมมัญโยหันทาหังนิปัจฉามิติโสนิปัจจตินวิริยังอารปติอปปัตตัสสะปัตติยาอนัตถิคตัสสะอธิคมายะอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายะอิทัง ภิกขเวปัญจมังกุสีตวัตถุปุนัจจปรัง ภิกขเวภิกขุขามังวานิขมังวาปินดายจรันโตลปฏิลูคัสสวะปณิตาสวะโภชนัสสยาวทัตถังปาริปุริงตัสสะเอวังโหติอหังโคคามังวานิขมังวาปินดายจรันโตอลัตถังลูคัสสวะปณิตาสวะโภชนาสยาวทัตถังปาริปุริงตัสสะเมกายโยครุโกอกัมมัญโยมาสาจิตังมัญเยหันทาหังนิปัจฉามิติโสนิปัจจตินวิริยังอารปติอปัตตัสสะปัตติยาอนัตถิคตัสสะอธิคมายะอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายะอิทัง ภิกขเวฉัตถังกุสีตวัตถุ ภิกษุเดินทางแล้วเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราเดินทางแล้วเมื่อเราเดินทางกายเมื่อยล้าแล้วอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวัตถุประการที่สี่ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตตามหมู่บ้านหรือนิคมไม่ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตบริบูรณ์เพียงพอตามต้องการเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราเที่ยวบิณฑบาตตามหมู่บ้านหรือนิคมก็ไม่ได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตบริบูรณ์เพียงพอตามต้องการกายของเรานั้นเมื่อยล้าแล้วไม่ควรแก่การงานอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวัตถุประการที่ห้าภิกษุเที่ยวบิณฑบาตตามหมู่บ้านหรือนิคมได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตบริบูรณ์เพียงพอตามต้องการเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราเที่ยวบิณฑบาตตามหมู่บ้านหรือนิคมได้โภชนะเศร้าหมองหรือประณีตบริบูรณ์เพียงพอตามต้องการแล้วกายของเรานั้นหนักไม่ควรแก่การงานเหมือนถั่วหมักอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวัตถุประการที่หก ปุนัจจปรัง ภิกขเวภิกขุโนอุปันโนโหติอัปปมาตโกอาพาโทตัสสะเอวังโหติอุปปันโนโขเมอยังอัปปมาตโกอาพาโทอัตถิกัปโปนิปัจจิตุงหันทาหังนิปัจฉามิติโสนิปัจจตินวิริยังอารภติอัปปัตตัสสะปัตติยาอนัตถิคตัสสะอธิคมายะอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายะอิทัง ภิกขเวสัตตมังกุสีตวัตถุปุณณจปรัง ภิกขเวภิกขุกิลานาวุธิโตโหติอจิรวุธิโตเคลัญญาตัสสะเอวังโหติอหังโขกิลานาวุธิโตอจิรวุธิโตเคลัญญาตัสสะเมกายโยทุพพโลอกัมมัญโยหันทาหังนิปัจฉามิติโสนิปัจจตินวิริยังอารภติอัปปัตตัสสะปัตติยาอนัตถิคตัสสะอธิคมายะอสัจฉิกตัสสะสัจฉิกิริยายะอิทัง ภิกขเวอัตถมังกุสีตวัตถุอิมานิโข ภิกขเวอัตถกุสีตวัตถุนิติ อุเทหิ ภิกขุกิงเสสีโกอัตโทสุปิเตนะเตอาตุรัสสะปิเตนิทาสัลลวิทัสสรุปปโตยายัสสัทธายปัปปจิตโตอัคคารสมานาคาริยังตเมวะสัทธังปรุเหหิมานิทายาวสังคมี ภิกษุเกิดมีอาพาธขึ้นเล็กน้อยเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราเกิดมีอาพาธขึ้นเล็กน้อยแล้วมีข้ออ้างที่จะนอนได้อย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวัตถุประการที่7ภิกษุหายอาพาธแล้วแต่หายอาพาธยังไม่นานเธอมีความคิดอย่างนี้ว่าเราหายอาพาธแล้วแต่หายอาพาธยังไม่นานกายของเรานั้นยังอ่อนแอไม่ควรแก่การงานอย่ากระนั้นเลยเราจะนอนเธอจึงนอนเสียไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้งนี่เป็นกุสีตวัตถุประการที่8ภิกษุทั้งหลายกุสีตวัตถุ8ประการเป็นอย่างนี้แล ลุกขึ้นเถิดภิกขุตื่นขึ้นเถิดอย่าเพลินเพลิดปล่อยจิตคิดเพ้อฝันกระสับกระส่ายกายร้อนกับนอนวันซ้อนมารปังปักประมนทนกล้ำกลืนบวชมาแล้วจากเรือนด้วยศรัทธาบรรพชาแห่งสำนึกเพื่อฝึกฝืนสติกล้าศรัทธาตั้งนั่งเดินยืนผัดวันคืนย่อหย่อนนอนอยู่ใหญ่